โอ้โหพี่ขัดครั้งเดียวแล้วหน้ามันหายหมองได้เลยเหรอ
ก็คนที่หน้าดำหน้าหมองคล้ำหน้าที่ทาครีมไม่เห็นผลหน้าเป็นสิวหน้าเป็นฝ้าขัดครั้งเดียวหน้าก็หายหมองหน้าก็หายสิวแล้วอืม
อุ้ยดีจังเลยอะ
ก็สิวเซียนเนี่ยมันหลุดออกมาหมดเลยสิวหัวดำก็หลุดออกเนี่ยลูบไปนี่คือหน้านุ่มหน้าลื่นหน้าใสมากๆเลยนะแล้วคนที่หน้าดื้อครีมทาครีมไม่เห็นผลนี่เขาขัดครั้งเดียวกลับมารีวิวแล้วอืม
อุ้ยจริงเหรอพี่
ใช่คือตัวเนี้ยเป็นตัวเนื้อสปาเนาะเห็นเปล่านุ่มนิ่มมากๆไม่ต้องกลัวบาดหน้าแสบหน้าแล้วหนึ่งกระปุกก็ใช้ได้นานด้วยอืม
อุ้ยพี่แล้วมันต้องใช้บ่อยไหมคะ
สัปดาห์หนึ่งขัดแค่สามครั้งทำเท่านี้หน้าก็ดีได้แล้วใครที่ทาครีมไม่เห็นผลใช้เซรั่มไม่ค่อยเห็นผลใครที่หน้าดื้อครีมหน้าเป็นฝ้าลึกกระหนาขัดขัดนวดหน้าประมาณห้านาทีแล้วล้างออกแบบนี้หน้าไม่นุ่มหน้าไม่เด้งหน้าไม่ใสตั้งแต่ครั้งแรกนะโอ้โหเลิกคบกันได้เลย
อุ้ยอยากลองใช้บ้างจังเลยอะ
อุ๊ยต้องลองก็ตัวนี้ไงที่ลูกค้ากลับมารีวิวว่าขัดแล้วฝ้าจางลงอะ
อ๋อตัวนี้เองเหรอคะ
ใช่แล้วคนหน้าหมองนะขัดครั้งเดียวก็คือหน้าใสกิ๊ง
อุ้ยดีจังเลยอะ
สนใจโปรไหมล่ะ
สนใจค่ะ
หนึ่งกระปุกแบบนี้นะใช้ได้ต้องนานราคาสามร้อยเก้าสิบบาทแพงปะ
อุ้ยแค่สามร้อยเก้าสิบเองเหรอ
แต่ถ้าสั่งสองกระปุกนะพี่บอกเลยโปรนี้ขายดีมากเพราะแถมเป็นตัวสบู่อัลฟาคอลลาเจนให้ด้วย
อุ้ยมีของแถมด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โหแถมให้ไปเลยบอกเลยว่าก้อนนี้ใช้ดีมากๆเลยนะถ้าใช้แล้วจะติดใจก้อนนี้ลูกแถมให้ลูกค้าไปลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำหนึ่งก้อนพี่ขายสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ใครที่กดสั่งสองกระปุกรอบนี้พี่แถมให้ฟรีไปเลย
อุ้ยคุ้มมากเลย
ไม่ต้องโอนเงินนะใครสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยค่ะ